สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรากลับมาแล้วทุกคนกับคลิปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบหลักร้อย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม จะบอกว่าฟ้าไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบหลักร้อยมันนานนานนานพี่ลึกนานแบบนานพี่ลึกอะนึกออกปะแบบนานจริง ๆ แบบนานจริงจังมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ขอเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะฟ้าก็ต้องขอโทษจริง ๆ ที่ฟ้าไม่ได้ทำให้เลยนะคะ แต่วันนี้เรากลับมาแล้วกับคลิปหลักสิบหลักร้อยนั่นเองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่ฉันใช้ในวันนี้คือสุดปังมากคือดีหลายอย่างมากๆดีแบบว่าเฮ้ยแกนี่คือฉันใช้เครื่องสำอางราคาหลักสิบหลักร้อยจริงๆหรอนั่นเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้คือมีความสุขมากระหว่างถ่ายทำคือมีความสุขมากๆ ตอนนี้ก็มีความสุขมากก็ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าฟ้าใช้อะไรบ้างและทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ลุคนี้มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ไปดูกันต่อได้ในคลิปนี้เลยจ้าไปจ้า go
Go Go Charlie, it's your birthday. We're gonna party like it's your birthday. บายค่ะทุกคน
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้ฉันบอกเลยว่าหน้าฉันแบบว่ากลมแฟลตเหมือนซาลาเปามากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสร้างมิติให้กับใบหน้านิดนึงนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้สำหรับ bronzer นะคะฟ้าจะใช้ ODBO Popular Bronzer นะคะทุกคนอันนี้คือสี 02 นะคะ bronzer มีความแบบว่า packaging มีความเป็นสับปะรดมีความเป็น summer มากเลยนะคะ
ไพลินชอบกินสับปะรดนะคะ
สีของเขานะคะ ทุกคนพอดีมากเลยนะ ไม่ส้มเกินไปไม่เทาเกินไป จะบอกว่าที่ผ่านมาเท่าที่เคยใช้ bronzer ของ ODBO คือชอบมากเลยนะ ไม่เคยเจอ bronzer ของ ODBO ที่ไม่ชอบเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สวยมากอู้ชอบมากเลยอะ bronzer ODBO เคยติดไปใน Favorite of the Year ด้วยนะ คือฉันก็มี Charlotte Tilbury Tom Ford ต่างๆ แต่ฉันก็ให้ ODBO เป็น Favorite นะคะ ดูข้างที่ลงและข้างที่ไม่ได้ลงต่างกันมากเลยอะแล้วสีพอลงนะคะ ทุกคนเขาจะมีความแบบว่าให้ผิวของเราดูเป็นผิวแทนมากขึ้น ดูเป็นแบบว่าสีผิวน้ำผึ้งนึกออกไหมคะ ให้สีที่สวยมากทำให้เราดูแทนมาก แต่ก็ให้มิติที่ดีเลยนะคะ ทุกคนไม่ส้มเกินไปดูไม่ปลอมอะcontour จมูกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลงอายแชโดว์กันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ก็ใช้ของ ODBO เนาะอันนี้คือ ODBO Makeup Kit นะคะฟ้าใช้เป็นเบอร์ 03 Palette 03 นะจ๊ะ จะบอกว่า palette นี้คือคุ้มมากเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอายแชโดว์แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าสไลด์ลงมานะคะ ทุกคนก็จะมีสีลิปสติกนะคะ 3 สีมี blush on แล้วก็มีที่เขียนคิ้วที่สีสวยมากๆเลยนะคะ ก็1 palette นะคะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 อย่างเลยนะคะ และสีก็เยอะมาก สามารถเอาไป customize ได้สบายเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราลองมา swatch ให้ดูก่อนไหมว่าอายแชโดว์เป็นยังไงก่อนที่เราจะเริ่มแต่งกันอย่างเป็นจริงเป็นจัง สุดปังมาก สีแรกเลยนะคะ ทุกคนฟ้าก็จะลงเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนูดๆนะคะ ทุกคนเป็นสีที่สวยมาก ฟ้าก็จะลงทั่วเปลือกตาเลยโอ้ยสีชัดมากทุกคน สีชัดไม่ไหวแล้ว แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ดูดิ คือเมื่อกี้แบบไม่กี่วิเองนะคะ ก็คือเกลี่ยได้ง่ายมากๆ ปกติถ้าสีชัดขนาดนี้นะคะ ทุกคนกับเครื่องสำอางถูกและดีเนี่ยมันอาจจะเป็นก้อนๆด่างๆนะคะ แต่ว่าของ ODBO ก็คือไม่ด่างไม่ก้อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนฟ้าก็จะลงสีส้มๆนี้เลยนะคะ ที่ใต้ตาล่างเนาะซึ่งในกล้องเนี่ยมันดูไม่แจ๊ดเลยนะ แต่ว่าในชีวิตจริงคือเป็นสีส้มที่จี๊ดจ๊าดมากนั่นแหละทุกคนก็จะลงสีนี้เลยนะคะที่ใต้ตา เพื่อที่จะทำให้ลุคของเรามีความ colorful นะคะโหยสีดีมาก ตอนนี้ตั้งใจว่าจะไม่แต่งแบบไม่แต่งตาแรงมาก จะเน้นความแบบละมุนละมุนนะคะ รู้สึกว่าแต่งแรงบางทีมันก็เป็นลิเกอะเนาะ โอ๊ยแป๊บนึง เป็นแค่เพียง ผงที่เข้าตา
เป็นแค่เพียง ผงที่เข้าตา
เมื่อกี้นะคะทุกคนเราใช้ palette อันนี้เบอร์ 3 นะคะ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็น palette เบอร์ 2 ซึ่งฟ้าจะใช้สีนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีแบบเนื้อเนื้อ nude nude เนาะสีนี้นะคะ ทุกคนฟ้าก็จะลงกับแปรงนี้นะคะ มีความฟูฟูแต่ก็มีความแบนๆนะคะ ทุกคนฟ้าจะลงสีนี้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ จะเป็นการไม่ใช่ทั่วเปลือกตาดิจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนการทำ cut crease ในรูปแบบที่ไม่ได้ชัดมากแล้วก็ง่ายและเร็วนะคะ โอ้ยแล้วสีนี้คือแบบสวยมากสำหรับการทำ cut crease และที่สำคัญถ้าอายแชโดว์สีไม่แน่นพอแล้วก็ไม่ปังพอจะไม่สามารถเอามาทำ cut crease แบบนี้ได้นะ แต่ของ ODBO palette นี้ก็คือสีแน่นจนเราสามารถทำเป็น cut crease แบบนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องง้อคอนซีลเลอร์ เห็นไหมว่าเราจะได้ cut crease แบบ soft crease ที่สวยมากเลย แล้วก็ใช้เวลาแบบไม่นานเลยนะคะ อ่ะเพื่อความปังแล้วกันนะคะ ทุกคนฟ้าจะกลับมาที่ palette เบอร์ 3 นะคะ ซึ่งฟ้าจะลงสีนี้นะคะ เป็นสี peach peach นะคะ ทุกคนที่เข้มหน่อยเนาะสีนี้ก็จะลงด้วยแปรงเดิมที่ลง cut crease เลยนะคะ แตะเบาๆแล้วก็ลงไปที่ตรงเบ้าตาตรงนี้เลย เพื่อที่จะให้มันดูแบบว่ามีมิติมากขึ้น ให้เบ้าตาของเราดูชัดมากยิ่งขึ้น กลับมาที่ palette เบอร์ 2 นะคะ ฟ้าก็จะใช้สีนี้เลยเป็นสีแบบว่าส้มๆ peach peach นะคะ มีความทองเบาๆนะคะ สีนี้ฟ้าจะลงเป็นสีไฮไลท์หัวตาเลย สุดปังมาก complete look มากอ่ะเพื่อความสนุกสนานฟ้าก็จะลงสีนี้ใน palette เดิมนะคะ palette เบอร์ 2 อันเดิม เป็นสีแบบส้มๆ peach peach แบบ coral coral เลยนะ ลงที่หางตาตรงเนี้ยให้มันแบบ เข้มกว่าเดิมเล็กน้อยแค่นี้เห็นไหมข้างนี้ก็จะดูแบบมีมิติมากกว่าข้างนี้โอ้ใช่เรามีอายไลเนอร์นี่เราลืม นี่นะคะทุกคนวันนี้ฟ้าก็จะใช้อายไลเนอร์อันนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้คือ ODBO Dreaming Collection Auto Eyeliner นะคะ หัวเมจิกนุ่มปลายเรียวเล็กกรีดลื่นนะคะ ไม่สะดุดนะคะ packaging เป็นแบบนี้นะคะ มีความแบ๊วมากเวอร์ เรามาดูกันว่าจะดำไหมนะคะ โอ้ยดำมากทุกคน ฟ้าก็จะกรีดเป็นเส้นบางๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ wing ที่หางตาเล็กน้อยเนาะดูดิ ลื่นปืดลื่นปืดเฮ้ยอายไลเนอร์ดีมากอะแทบไม่ต้องกดแรงอะไรเลย ไม่ต้องลงแรงเลยทุกคนมันแบบมันดีอะ <laughs> มันดีมากอะทีนี้เพื่อให้ตาของเราดูแบ๊วมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะลงสีไฮไลท์สีนี้ที่เราลงที่หัวตาเนี่ย ลงไปที่ใต้ตาล่างด้วยนะคะ กลางใต้ตาเนาะคือมันละมุนไปหมดเลยอะทุกคนชอบมาก ต่อไปนะคะทุกคนสำหรับมัสคาร่านะคะ บอกเลยว่ามัสคาร่าที่ฟ้าจะใช้ในวันนี้เนี่ยแบรนด์นี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นเจ้าของแฮชแท็กมัสคาร่าเขียวในตำนานนะคะ ทุกคนก็หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยหรือว่าเคยได้ยินชื่อนี้มาแล้วนะคะ ทุกคนคำว่ามัสคาร่าเขียวเนี่ยเพราะมันดังมากๆ เพื่อนๆ beauty blogger คือใช้กันเยอะมากแล้วก็ให้ติดเป็น favorite หลายคนมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ฟ้าไม่เคยใช้เลย วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ทุกคนที่ฟ้าจะใช้ นี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือหน้าตาของมัสคาร่าที่ฟ้าจะใช้ในวันนี้นะคะ หรือว่ามัสคาร่าเขียวนั่นเอง อันนี้คือของแบรนด์ BQ Cover Mascara นะคะ ทุกคนหน้าตา packaging เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมีความแบบว่าชัดอยู่นะว่าเป็นมัสคาร่าเขียวนะคะ จะบอกว่าตอนแรกที่ฟ้าตามหาน้องคนนี้เนี่ยก็คืองงมากเลยนะ เพราะมันมีคำว่ามัสคาร่าเขียวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะในออนไลน์ซึ่งฟ้าก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือของจริงนะคะ ทุกคนจนฟ้าไป research มาก็คือตัวนี้นั่นเองมัสคาร่าเขียวตัวจริงต้องเป็น BQ Cover Mascara นะคะ ทุกคนไม่ใช่ BQ Girl หรืออะไรแบบนี้นะ ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นก็คือ BQ Cover Mascara นั่นเองก็ make sure นะคะ ทุกคนอย่าไปซื้อยี่ห้ออื่นนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ ทุกคนตามเว็บเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันคนละชื่อมันคนละยี่ห้อแต่ว่ามันคือผลิตจากโรงงานเดียวกัน ซึ่งมันไม่ใช่นะคะทุกคนมัสคาร่าเขียวถ้าอยากใช้ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นเลยนะคะ อย่าไปหลงซื้อของปลอมเนาะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูพู่กันกันนิดนึงว่าเป็นยังไง นี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคนไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ มาค่ะทุกคน โอ้โหแค่นี้ก็เด้งแล้วว่าคือยังไม่ได้พยายามปัดให้สวยอะไรมากมายเลยนะ นี่คือยัง layer เดียวอยู่นะคะทุกคนแต่แบบงอนมาก first impression เลยคือทำให้ขนตาแบบเด้งงอนมากเลยนะ แล้วก็เรียงขนตาได้สวยมากเลยนะคะทำให้ขนตาของเราไม่เป็นก้อนเลยเนาะมี detail ข้างหลังด้วยนะคะ เขาบอกทำให้ขนตาของเรามี volume ยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ล้างออกไม่ยากจนเกินไปนะคะ ทุกคนติดทนนานนะคะ แล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะ ทุกคนก็คือมีโปรวิตามิน B5 แล้วก็มีวิตามิน E นะคะ ทุกคนสำหรับ moisture ยาวมากทุกคนตอนนี้คือตอนมองข้างบนก็คือขนตาติดแบบหนังตาแล้วอะเปลือกตาแล้วอะฉันเข้าใจแล้วทำไมน้องดังขนาดนี้ ข้อดีอย่างนึงคือมันไม่แฉะมันไม่เหนียวมันไม่เหนอะนึกออกปะคือมันแห้งเร็วมากๆทำให้มันไม่เลอะเทอะนี่เลยนะคะ ทุกคนจดจำไว้แคปรูปแล้วไปซื้อตามซะแต่อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็น BQ Cover Mascara ต่อไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ วันนี้ฟ้าใช้ของ ODBO ตัวนี้เลย อันนี้คือ ODBO Dreaming Collection Slim Eyebrow Pencil นะคะฟ้าใช้เป็นสีเบอร์ 01 นะคะ สี Light Brown เนื่องจากว่าตอนนี้สีผมฟ้าค่อนข้างที่จะสว่างนิดนึงนะคะ ทุกคนก็เลยจะใช้สีนี้เนาะต้องมีดินสอเขียนคิ้วข้างหนึ่งนะคะ ทุกคนแบบหมุนขึ้นแบบนี้ดีมาก แล้วก็มีที่ปัดขนคิ้วนะคะ จะบอกว่าที่เขียนคิ้วดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มี spoolie ให้ฟ้ามาปัดขนคิ้วฟ้าก็ไม่หยิบมาใช้เพราะว่าฟ้าเป็นคนติดที่ปัดขนคิ้วมากนะคะ ฟ้าก็จะแบบลากโครงจากข้างบนก่อนนิดนึง สีสวยมาก ระหว่างเขียนคิ้วฟ้าก็จะปัดไปเขียนไปนะคะ ทุกคน มันก็จะแบบละมุนละมุนดูไม่ harsh เนาะ จากนั้นฟ้าก็จะเขียนแบบเส้นล่างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ข้างที่เขียนและข้างที่ไม่เขียน ตั้งแต่ฟ้าใช้ที่เขียนคิ้วแบบหลักสิบหลักร้อยมาอันนี้น่าจะเป็น formula ที่ชอบที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยที่เขียนคิ้วที่แบบราคาหลักสิบอะทุกคนมันจะมีความ waxy มันจะมีความเหนียวเหนียวเวลาลงแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปื้ดๆนึกออกปะมันจะไม่ค่อยละมุนอะมันจะแข็งเกินไปแต่ว่าอันนี้ของ ODBO ก็คือที่เขียนคิ้วคือละมุนมากไม่ harsh นะคะ ทุกคนไม่ waxy เกินไป ตอนนี้คิ้วของเราก็เป๊ะปังมากแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาเจลปัดคิ้วมาปัดด้วยนะคะ แต่ไม่มีสีเนาะเพราะฉะนั้นสีที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็คือสีของที่ปัดคิ้วของ ODBO เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลงไฮไลท์และ blush on กันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวฟ้าจะใช้ตัวนี้เลย อันนี้คือ ODBO Charming Blusher นะคะเบอร์ 01 เขามีความเป็นแบบ 2 in 1 นะคะ มีความเป็นไฮไลท์ในตัวด้วยแล้วก็ blush on ในตัวด้วยนะคะ นี่เห็นปะเขาจะมีความแบบ ส้มๆ มีความเป็นไฮไลท์ในตัวแบบนี้นะคะโอ้ยเปิดออกมาเขามีแบบเป็นพู่กันแบบนี้ เป็นแบบแปรงพัฟแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระจกด้วย แต่ว่าขออนุญาตใช้อุปกรณ์ที่ถนัดอยู่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมพออยู่หน้าตรงเขาก็จะเป็น blush on แต่พอหันข้างเขาก็จะเป็นไฮไลท์เห็นปะแล้วสีก็คือเข้ากับสีตาของเราในวันนี้มากเลยนะ แต่ข้อเสียคือผลิตภัณฑ์แบบนี้เราจะลงที่จมูกหรือว่าไฮไลท์ส่วนอื่นไม่ได้ เพราะว่ามันจะชมพูเกินไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือสวยมาก ต่อไปสำหรับลิปสติกนะคะ ทุกคนวันนี้ฟอกก็จะใช้ ODBO Luxury Lipstick นะคะ นี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้มีความเป็นแบบโบโบนะคะ ทุกคน packaging ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ วันนี้ฟ้าเลือกมา 2 สีนะคะ ก็คือเบอร์ 01 และเบอร์ 02 นะคะ นี่นะคะ เป็นสีชมพูแบบชมพูพูดีเวอร์แต่สีชัดมากเลยนะ สีแบบแน่นเวอร์แล้วก็matte สวยมาก ต่อไปคือเบอร์ 02 นะคะ ฟ้าก็คือผสมเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากได้สีที่ชมพูเกินแล้วก็ไม่ได้อยากได้สีที่มันส้มจนเกินไป และนี่เลยนะคะทุกคนก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่ฟ้าแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบหลักร้อยนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าลุคนี้นะคะ ทุกคนเป็นหนึ่งในลุคที่ฟ้าชอบที่สุดแล้วอีกแล้วอ่ะทุกคนคือแบบเป็นลุคที่มีความละมุนมีความลงตัวไปหมด มีความ colorful แต่ก็ไม่ได้ colorful จนเกินไปนะคะ ทุกคนเสื้อหมวกทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยนะคะ วันนี้แต่ทีนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่ามี product ตัวไหนที่ฟ้าใช้ในวันนี้ที่ฟ้ารู้สึกว่า must have ที่สุดและควรมีที่สุดนั่นเองนะคะ ก็เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ทุกคนก็คือ bronzer ของ ODBO ตัวนี้เลยนะคะ ODBO Popular Bronzer เบอร์ 02 นะคะ sorry bronzer ตัวนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าดีมากๆ และไม่ได้ดีสำหรับราคาหรือว่าสำหรับเครื่องสำอางถูกและดี ต้องบอกคนเลยว่าเวลาฟ้ารีวิวเครื่องสำอางถูกและดีเนี่ยฟ้าจะไม่ได้วิเคราะห์จากความถูกของนาง แต่ว่าฟ้าจะรีวิวตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ ทุกคนไม่เกี่ยวกับราคาเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราประหยัดเวลาในการแต่งหน้ามากๆ คือเขาให้มิติและเขาให้สีที่สวยมากโดยที่เราไม่ต้องลงหลาย layer เลย แต่มันก็ไม่ได้ชัดจนเกินไปจนมันด่างหรือว่ามัน harsh เกินไปนึกออกปะความชัดของสีคือพอดีมากๆ แล้วที่สำคัญเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฟ้าเนี่ยชอบโทนสีของเขามาก เขาจะติดโทนส้มนิดนึงมากกว่าโทนเทา แต่ก็ไม่ได้ส้มจนเกินไป พอเราลงแล้วเนี่ยมันทำให้ผิวหน้าของฟ้าดูมีมิติแล้วก็ดูแทนมากๆ แต่ว่าใครที่ผิวขาวมากๆเนี่ยก็ต้องดูเรื่องเฉดสีนิดนึงมันอาจจะส้มเกินไปนะคะ ทุกคนแต่ใครที่ผิวสองสีหรือว่าผิวแทนนะคะ ตัวนี้คือ must have มากๆ ต่อไปนะคะ ทุกคนก็คือที่เขียนคิ้วของเขานะคะ อันนี้ก็คือดีมากๆ ถ้าให้ฟ้าเปรียบเทียบเลยนะ บอกตรงๆเลยว่าคล้ายกับ Anastasia Beverly Hills Brow Wiz Pencil มากๆ ทุกคน ซึ่งอันนั้นเนี่ยราคาหลักพันนะคะถ้าจะไม่ผิดเกือบพันหรือว่าพันนิดๆจำไม่ได้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆเฮ้ยทุกคนอันนี้สามารถเทียบได้เลยกับ Anastasia Beverly Hills ดีมากทุกคนสีเขาไม่waxy เกินไปไม่เหนียวเกินไปลงแล้วมันไม่เป็นปื้ดๆนึกออกไหมคะทำให้เรา control การเขียนคิ้วได้ง่ายมากๆ สีไม่ชัดจนเกินไปให้ความละมุนที่ดีมากๆ spoolie ก็ดีมี spoolie ให้ใช้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นดินสอเขียนคิ้วที่ perfect next up นะคะ ทุกคนก็คืออายไลเนอร์ของเขาอายไลเนอร์ใช้ง่ายมากจนแบบเฮ้ยมันง่ายเกินไปไหมอะคือทุกคนมันเขียนง่ายแบบจนไม่รู้จะง่ายกว่านี้ยังไง แล้วอันนี้คือไม่ได้ลงน้ำหนักที่มือเลยนะ คือมันเขียนแบบมันเขียนง่ายมากจริงๆ ทุกคนทำให้ฟ้า control อายไลเนอร์ได้ดีมากและที่สำคัญทำให้อายไลเนอร์ของฟ้าคือแบบคมกริบมากๆ จะกรีดเป็นเส้นหนาๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นเส้นบางๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็เป็นอายไลเนอร์ที่คุณภาพดีมากและปกติแล้วอายไลเนอร์ที่มาในผู้ที่เป็นพู่กันแบบนี้เนี่ยเวลาเราลงแล้วใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติตรงไหนที่เราลงแล้วมันแห้งเนี่ยมันจะลงทับไม่ค่อยได้ แต่ว่าตัวนี้คือลงทับได้สบายมากๆสีแบบดีอะเนื้อผลิตภัณฑ์ดีพู่กันก็ดีดีไปหมดนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้ last but not least นะคะ ทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมัสคาร่าเขียวของ BQ Cover Mascara ตัวนี้ Oh my god ดีมากเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงดังแล้วแบบทุกคนให้เป็น favorite เยอะขนาดนี้ เพราะว่ามันดีมากจริงๆทุกคน ขนตาฟ้าคือเรียงเส้นสวยมากนะคะ ทุกคนไม่รู้สึกหนักตาเลยแม้แต่นิดทำให้เราปัดมาสคาร่าได้ในเวลาที่รวดเร็วมากๆ แต่ก็ได้ขนตาที่สุดปังอลังการงานสร้างมากจริง ๆ เป็นมาสคาร่าที่ดีมากทำให้ขนตาของเราหนาขึ้นงอนเด้งไม่ตกนะคะ ทุกคนดีจริง ๆ ตัวในส่วนของความติดทนนานต้องบอกเลยว่าฟ้าไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าฟ้าจะไปทดสอบให้ดูทั้งวันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ first impression คือชอบมาก ๆ เลยอะทุกคนนั่นเลยค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมันช่วยฟ้าได้เยอะมาก ถ้ายังไม่กด subscribe นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ติดตามฟ้าใน Instagram อย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram ด้วยนะคะ เพราะว่าใน Instagram เนี่ยฟ้าก็จะอัปเดตบ่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีการพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนใน Instagram Story ฟ้าก็จะ connect กับทุกคนทางนั้นมากกว่านะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram ด้วยนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน bye.